สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BMW Virtual Motor Show 2020 ผมอู๋Spin9ครับ และนี่คือ BMW M4 CS วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมารู้จักกับคันนี้ครับ นี่คือ BMW M4 CS นะครับ รถยนต์ตระกูล M นะครับที่มีสมรรถนะสูงของทาง BMW นะครับให้การดีไซน์ที่สุดสปอร์ตเลยนะครับ ให้การขับขี่ที่เร้าใจมากๆครับ แต่ยังคงแฝงไว้ด้วยความสะดวกสบายในการใช้งานในชีวิตประจำวันครับ BMW M4 CS ขับเคลื่อนด้วยขุมพลัง 6 สูบ 3.0 ลิตรนะครับ ด้วยเทคโนโลยี BMW M Twin Power Turbo ที่ให้กำลังสูงสุด 460 แรงม้า ด้วยอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 3.9 วินาทีเท่านั้นครับ BMW M4 CS ถูกสร้างมาให้อยู่ระหว่าง M4 Competition และ M4 GTS นะครับ มีการปรับเพิ่มกำลังจาก M4 Competition 10 แรงม้าครับ รวมถึงแรงบิดที่มากขึ้นถึง 50 นิวตันเมตร และมากไปกว่านั้นอีกนะครับ เพราะว่า BMW M4 CS คันนี้เนี่ยพิเศษมาก ๆ ด้วยน้ำหนักนะครับที่เบากว่า BMW M4 รุ่นปกติถึง 25%นะครับ ส่งผลให้ M4 CS คันนี้เนี่ยมีความแรงที่เหนือระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับ BMW M4 CS ราคาเริ่มต้น 11,439,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 97,999 บาทต่อเดือน และข้อเสนอพิเศษสำหรับงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ อัปเกรด BSI 6 ปีครับ ความพิเศษของ BMW M4 CS Coupe คันนี้นะครับ มองเห็นได้ตั้งแต่สีตัวถังของเขาเลยนะครับ นี่คือสีที่เรียกว่า Frozen Marina Bay Blue Metallic นะครับ เป็นสีน้ำเงินด้านๆนะครับ ตามสไตล์ของ BMW ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตแล้วก็ดุดันมากๆครับ ด้านหน้าสุดของตัวรถนะครับ ชิ้นด้านล่างตรงนี้เนี่ยสปอยเลอร์หน้านะครับทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งชิ้นนะครับเพื่อลดน้ำหนักของตัวรถลงนะครับ ไฟหน้าแบบ BMW Adaptive LED นะครับที่สามารถปรับเลี้ยวนะครับตามองศาการหมุนของพวงมาลัยได้โดยอัตโนมัติครับ เชื่อมต่อนะครับกับ kidney grille สีดำเงานะครับที่มีโลโก้ M4 ที่เป็นเอกลักษณ์มาก ๆ ของเขาเลยนะครับและที่สำคัญนะครับในการลดน้ำหนักของ BMW M4 CS คันนี้เนี่ยฝากระโปรงทั้งชิ้นที่เราเห็นตรงนี้นะครับทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์นะครับแล้วก็ดีไซน์ด้วยลักษณะของ power dome นะครับที่ช่วยในเรื่องของ aerodynamic รวมถึงทำให้ภาพรวมของตัวรถเนี่ยดูบึกบึนมากๆครับนอกจากฝากระโปรงหน้าชิ้นนี้ที่ทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดแล้วนะครับถ้าเกิดเราถัดขึ้นมาดูเนี่ยจะเห็นว่าหลังคาทั้งแผ่นนี้นะครับทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์เช่นเดียวกัน และเราก็จะเห็นลวดลายของคาร์บอนไฟเบอร์อันสวยงามนะครับนี่เป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับที่ทำให้ BMW M4 CS คันนี้มีน้ำหนักเบาครับมาต่อกันที่ด้านข้างของตัวรถนะครับที่โดดเด่นมากๆเลยก็คือ ล้ออลลอยของเขานะครับนี่คือล้ออลลอย M น้ำหนักเบานะครับล้อคู่หน้าเนี่ยจะมีขนาด 19 นิ้วนะครับติดมากับยาง Michelin Pilot Sport Cup 2 นะครับแล้วเราก็จะเห็นคาลิเปอร์เบรก M นะครับที่มีขนาดใหญ่มากๆนะครับเพื่อได้หยุดกำลังของ M4 CS นี้ได้ด้วยความมั่นใจนั่นเองนะครับถัดมาจากล้อเนี่ยเราก็จะเห็นช่องนี้นะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของรถ M เช่นเดียวกันนะครับที่เราเรียกว่า Air Breather ครับจะเป็นช่องอากาศนะครับที่เชื่อมต่อเข้ากับซุ้มล้อด้านหน้าตรงนี้นะครับยาวออกมานะครับเป็นลักษณะสีดำเงาพร้อมกับโลโก้ M4 ครับถัดมานะครับบริเวณกระจกมองข้างนะครับเป็นรถ M เนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์อยู่ที่บริเวณกระจกมองข้างที่เป็นกระจกมองข้างสไตล์ของ M นะครับนั่นก็คือจะมีปีกที่ยื่นออกมานะครับเพื่อสอดรับเข้ากับช่องแอโรไดนามิกตรงนี้ได้อย่างสวยงามมากๆนะครับนอกจากนี้นะครับถ้าเกิดเราสังเกตขอบกระจกขอบประตูทั้งหมดตรงนี้นะครับจะเป็นสีดำเงาครับที่ทาง BMW เรียกว่า BMW Individual High Gloss Shadow Line นะครับทำให้มิติภาพรวมของตัวรถเนี่ยดูดุดันเอามากๆเลยละครับ ถัดมานะครับมาดูล้อคู่หลังกันบ้างนะครับล้อคู่หลังของ BMW M4 CS เนี่ยถ้าดูผิวเผินนะครับก็จะเป็นล้ออลลอย M V Spoke น้ำหนักเบาเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเขามีการขยายขนาดล้อคู่หลังให้ใหญ่กว่าล้อคู่หน้าเป็น 20 นิ้วนะครับยางที่ติดมาก็เป็นยาง Michelin Pilot Sport Cup 2 นะครับขนาดของหน้ายางเนี่ยอยู่ที่ 285 30 R20 เลยครับ มาต่อกันที่ด้านท้ายของตัวรถนะครับที่โดดเด่นที่สุดแล้วนะครับของ BMW M4 CS บริเวณด้านท้ายก็คือไฟท้ายชิ้นนี้แหละครับดูผิวเผินเหมือนกับจะไม่มีอะไรพิเศษนะครับแต่ว่านี่คือรถ BMW คันแรกเลยนะครับที่ใช้ไฟท้ายแบบ OLED ครับถ้าเกิดเรามาดู detail ใกล้ๆนะครับเราจะเห็นว่ามีการดีไซน์ภายในไฟท้ายเนี่ยที่ใช้เทคโนโลยีของไฟท้าย OLED เนี่ยแหละครับดีไซน์ออกมาเป็นปีกหลายๆชิ้นนะครับเรียงต่อกันให้ความรู้สึกสวยงามแล้วก็ล้ำสมัยมากๆเลยนะครับนอกจากนี้นะครับบริเวณด้านท้ายของตัวรถเนี่ยยังมีความพิเศษอีกหลากหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยนะครับสปอยเลอร์หลังนะครับที่ทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งชิ้นนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับ diffuser ทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งชิ้นเช่นเดียวกันนะครับท่อตามสไตล์ M นะครับออก 4 ท่อโหดๆแบบนี้เลยนะครับแต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือโลโก้ชื่อรุ่น M4 CS อย่างชัดเจนตรงนี้ครับ BMW M4 CS ราคาเริ่มต้น 11,439,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 97,999 บาทต่อเดือน และข้อเสนอพิเศษสำหรับงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ อัปเกรด BSI 6 ปีครับ นี้เราเข้าไปดูในตัวรถกันบ้างนะครับ ทันทีที่เราเปิดประตูมาเนี่ยเราจะเจอกับความพิเศษของบานประตูบานนี้เลยนะครับเราจะรับรู้ได้จากน้ำหนักทันทีเลยนะครับว่านี่คือบานประตูที่มีน้ำหนักเบากว่ารถยนต์โดยสารทั่วๆไปมหาศาลเลยนะครับเหตุผลที่ทำอย่างนี้เนี่ยเพราะว่า BMW ต้องการที่จะลดน้ำหนักของรถ BMW M4 CS คันนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับแผงประตูทั้งหมดตรงนี้เนี่ยทำมาจากแผ่นไฟเบอร์นะครับเราจะสังเกตว่ามันจะแตกต่างจากรถยนต์ทั่วๆไปนะครับจะไม่มีช่องใส่ของและที่สำคัญก็คือมันไม่มีมือจับนะครับที่เราสามารถที่จะดึงประตูปิดเข้ามาได้แต่ว่าเขาเปลี่ยนเป็นเชือกแทนนะครับที่มีแถบสีของ BMW M อยู่ครับเวลาจะปิดประตูก็ให้ดึงเชือกนี้เข้ามานะครับเรียกว่าเป็นสไตล์รถแข่งเลยละครับ ไม่ได้ลดน้ำหนักกันแค่แผงประตูนะครับ แต่ว่าเบาะที่เราเห็นเนี่ยก็เป็นเบาะสปอร์ตที่มีการลดน้ำหนักนะครับ เป็นเบาะสไตล์ lightweight หรือว่าสไตล์รถแข่งเช่นเดียวกันนะครับ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นเบาะที่ลดน้ำหนักแล้วเนี่ยก็ยังสามารถปรับได้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ให้ความสะดวกสบายนะครับ มี seat memory ให้จำได้ 2 ตำแหน่งเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็โดดเด่นด้วยโลโก้ M4 บริเวณด้านหลังตรงนี้ พร้อมกับแถบสี M นะครับที่บริเวณพนักศีรษะครับ ที่ผมบอกว่าเบาะตัวนี้เนี่ยเป็นเบาะแบบ lightweight นะครับ สังเกตได้เลยนะครับว่าส่วนที่ไม่จำเป็นเนี่ยเขาก็จะลดน้ำหนักออกไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยเจาะเป็นช่องว่างๆเลยนะครับ เพื่อให้ตัวเบาะเนี่ยมีน้ำหนักที่เบาลงกว่าเดิมครับ แล้วก็หุ้มด้วย Alcantara ตามสไตล์รถแข่งเลยนะครับ ให้ความรู้สึกกระชับแล้วก็สปอร์ตมากๆครับ เข้ามาในตัวรถนะครับ ดึงเชือกปิดประตูอย่างนี้ครับ ให้ความรู้สึกสปอร์ตมากๆเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ตัวเบาะนะครับที่หุ้มด้วย Alcantara แต่ว่าแทบจะทุกส่วนที่เรามองเห็นได้เนี่ยมีชิ้นส่วนของ Alcantara ทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่วางแขนตรงนี้นะครับคอนโซลกลางครับพวงมาลัยนะครับโดยรอบเนี่ยหุ้มด้วย Alcantara นะครับพร้อมกับเย็บด้วยด้ายสี M เลยนะครับ ตรงนี้เรียกว่าสวยงามจริงๆครับ แล้วก็แผงด้านหน้าตรงนี้นะครับมีการหุ้ม Alcantara พร้อมกับโลโก้ CS ครับพวงมาลัยนะครับนอกจากที่จะหุ้มด้วย Alcantara รอบวงตรงนี้เลยนะครับบริเวณตรงกึ่งกลางนี้นะครับยังมีแถบให้คนขับสามารถรับรู้ได้ด้วยนะครับว่ากึ่งกลางของพวงมาลัยอยู่ตรงไหนนะครับเวลาที่เราขับในสนามแข่งเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นด้วยหางตานะครับแบบเร็วๆเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยกึ่งกลางของพวงมาลัยอยู่ตรงตำแหน่งไหนแล้วนะครับเพื่อเราสามารถที่จะควบคุมรถต่อไปได้อย่างแม่นยำนั่นเองครับนอกจากนี้นะครับหลังพวงมาลัยตรงนี้ยังมีก้าน paddle shift นะครับความยาวพอสมควรเลยนะครับให้เราสามารถที่จะเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างง่ายดายในโหมด manual ครับแม้ว่า BMW M4 CS จะออกแบบมาในสไตล์รถแข่งนะครับ แต่ว่าก็มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกช่วยเหลือผู้ขับขี่หลากหลายอย่างเช่นเดียวกันนะครับ ยังคงมีหน้าจอ iDrive อยู่ตรงกลางขนาด 10.25 นิ้วนะครับ มีหน้าจอ Head Up Display นะครับที่จะสะท้อนขึ้นมาบนกระจกฝั่งคนขับได้นะครับ ให้ข้อมูลที่จำเป็นต่างๆ โดยที่คนขับเนี่ยสามารถโฟกัสกับท้องถนนได้ โดยที่ไม่ต้องละสายตาลงมาดูหน้าจอต่างๆ เลยแหละครับอีกหนึ่งความโดดเด่นก็คือบริเวณหัวเกียร์ตรงนี้นะครับ นี่เป็นหัวเกียร์ MDCT 7 Speed นะครับที่มาพร้อมกับระบบ Drive Logic นะครับให้เราสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างรวดเร็วในระยะเวลาเพียงแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นครับ และตรงนี้นะครับจะเป็นการปรับเรื่องการตอบสนองของเครื่องยนต์ ปรับช่วงล่างหรือว่า Adaptive M Suspension นะครับและการปรับน้ำหนักของพวงมาลัยครับที่สามารถปรับแยกกันได้ตามใจต้องการเราเลยนะครับปรับได้ 3 ระดับครับจะเป็น Comfort Sport หรือว่า Sport Plus ก็ได้นะครับแยกกันอย่างอิสระตามที่เราต้องการครับรถยนต์คันนี้นะครับยังเน้นเรื่องของความบันเทิงให้กับคนขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารด้วยนะครับมีระบบเครื่องเสียงนะครับที่ออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับออกแบบมาเพื่อ BMW M4 CS โดยเฉพาะเลยครับ BMW M4 CS ราคาเริ่มต้น 11,439,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 97,999 บาทต่อเดือน และข้อเสนอพิเศษสำหรับงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ อัปเกรด BSI 6 ปีครับ สำหรับขุมพลังของเครื่องยนต์ BMW M4 CS นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 6 สูบ 3.0 ลิตร M Twin Power Turbo ครับ มอบกำลังสูงสุด 460 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดที่ 600 นิวตันเมตรครับ สามารถทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 3.9 วินาทีเท่านั้น แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับ BMW Genius นะครับ ที่จะทำให้เรารู้จักกับ BMW M4 CS คันนี้ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ อยู่กับพี่แบงค์นะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
BMW M4 CS เนี่ยต่างจาก BMW M4 ปกติยังไงบ้างครับ
M4 ปกตินะครับ คือรถสปอร์ตคูเป้ที่ใช้งานได้ทุกวัน และพร้อมลงสนามแข่ง แต่ในขณะเดียวกัน M4 CS ครับ จะเป็นรถที่เป็นรถแข่ง
ครับ
ที่พร้อมให้เรามาขับในถนนจริงครับผมพี่
ก็จะกลับกันนิดนึง
ใช่ครับ
M4 เนี่ยคือเป็นรถที่แบบเราใช้ในชีวิตประจำวันแต่อยากลงสนามก็ได้แต่คันนี้เนี่ยเป็นรถที่แบบเกิดมาสำหรับแบบแข่งในสนามเลยแต่เอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้
ใช่ครับ ได้ รถพร้อมลงสนามเลย ใช่ครับ ได้
นะอย่างนี้นี่เองนะครับ BMW M4 CS CS นี่คืออะไรครับ
CS ก็คือย่อมาจากคำว่า Club Sport นะครับเป็นนิยามของรถที่โฟกัส
ครับ
on track มากขึ้นนั่นเองครับพี่
ครับผมอีกคำถามหนึ่งเมื่อกี้เราพาไปดูข้างในนะครับหลายคนเห็นว่าช่องแอร์ตรงแอร์เนี่ย
ครับ
วิธีการปรับแอร์เนี่ยเป็นแบบ manual ไม่ใช่แอร์ดิจิตอลทำไมมันไม่ได้ให้แอร์ดิจิตอลมาในรุ่นนี้ครับ
ต้องนึกถึงผู้ขับขี่ที่กำลังขับในสนามครับ
ครับ
ขับอยู่โอ๊ยร้อน
ฮะ
เราคงไม่มานั่งปรับอุณหภูมิแบบอุ๊ยฉันเอาอุณหภูมิเท่าไหร่ดี แต่เราใช้
ฮะ
feeling ของการหมุนเลยว่าฉันจะเอาให้เย็นขึ้น
ร้อนไปก็เอาเย็นขึ้นถ้าแบบว่าเย็นไปหน่อยก็คือแค่ปรับเอาไม่ได้ให้รถแบบปรับให้เราใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ เป็นการ focus on track นั่นเองครับ
ครับผมคือมีทุกอย่างมีที่มาที่ไปทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับรถคันนี้ครับขอบคุณพี่แบงค์ครับ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ขอบคุณมากๆครับ
BMW M4 CS ราคาเริ่มต้น 11,439,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 97,999 บาทต่อเดือน และข้อเสนอพิเศษสำหรับงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ อัปเกรด BSI 6 ปีครับ และนี่ก็คือไฮไลท์ของ BMW M4 CS นะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามไฮไลท์ของ BMW รุ่นอื่น ๆ ในงานได้ที่ BMW Virtual Motor Show 2020 ครับ ผมอู๋Spin9ครับ นี่คือ BMW M4 CS สวัสดีครับ